สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา นะจ๊ะมางานประจำอีกแล้วนี่เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับ ทำความสะอาดท่อร่วมไอดีแล้วก็แก้รั่วเนี่ย มูเลน่าเนี่ย ลูกค้าไปทำมา2รอบแล้วยังนองอยู่เลยเห็นไหมข้างล่างเนี่ยข้างล่าง เนี่ยข้างล่างเนี่ย น้ำมันไหลนองนะครับอ่ะแต่ว่าคันนี้จะให้จับผิด อะไรมันผิดพลาดอ่ะเดี๋ยวจะ แพนกล้องให้ดู ใครพอรู้บ้างว่าอะไรผิด นี่นะให้ดูรอบๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนช่างสังเกต จะเห็นว่าอะไรมันผิดพลาดนะครับ ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายคลิป อะไรผิดพลาดนะคันนี้รอยรื้อมาแล้ว1รอบ ยังต่ำ นะครับ อะไรผิดพลาดดูกันเอานะแล้วก็ลองทายเข้ามาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ อันนี้ช่างกรกำลังรื้อตอนแรกผมก็มายืนดูนะเอ๊ะ ทำไมคันนี้มันแปลกๆวะ มันมีสิ่งผิดปกตินะอยู่บริเวณบนๆนี่แหละนะลองเดากันมาดูนะครับสนุกสนุกนะ สำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง SK6 วางใจคุณภาพวางใจ SK6 นะจ๊ะ คันนี้เป็น D-max 4JJ1 นะครับ 4JJ1 กำลังจะทำ แก้ไอระบายนะไอระบายมันขึ้นนี่มันไม่ใช่แค่ไอระบายอ่ะมันมีฝอยน้ำมันเครื่องดันขึ้นมาด้วยเลขไมล์อยู่ประมาณ 4-5 แสนโลผมจำไม่ได้ลูกค้าบอกประมาณนี้นะครับถอดขั้วแบตออกแล้ว เลยไป switch on ดูไม่ได้มันมีฝอยน้ำมันเครื่องนะมันไม่ใช่แค่ไอน้ำมันเครื่องออกตรงเหล็กวัดนี่นะครับ มันขึ้นมาเป็นเม็ดน้ำมันเลยอะ่ะเมื่อวานเนี้ยที่ลองสตาร์ทเครื่องดูเนี่ยมันขึ้นมาบนเนี้ยเห็นไหม กระเด็นอันเนี้ยรอยน้ำมันทั้งนั้นเลยนะครับ กระเด็นขึ้นมา ก็ไปที่ไหนเขาก็บอกว่าให้ฟิตเครื่องทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าผม อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะครับ รถคันนี้เนี่ย อัตรากินน้ำมันเครื่องเนี่ยน้อยมากนะ ประมาณสักน่าจะ2ลิตรมั้งต่อ10,000 กิโลนะครับลูกค้าก็คือเคยวัดอยู่แต่ว่าก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันกินเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะไม่เกิน2ลิตรนะครับ แล้วก็ควันเนี่ยยังไม่ขาวนะ ผมก็เลยแนะนำให้ลองทำชุดแหวนรองหัวฉีดกับตัว แผ่นไอระบายซะก่อนนะแล้วก็ล้างท่อร่วมไอดีให้เรียบร้อยนะครับเริ่มจากกอไก่ไปก่อนนะค่อยไปฮอนฮูกนะเพราะว่าถ้ายกเครื่องลงมาฟิตทีเดียวเลยเนี่ยก็หมดหลายหมื่น 5-6 หมื่นอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่า มันต้องอยู่มันอยู่ที่อะไหล่ด้วยนะอยู่ที่อะไหล่แท้อะไหล่เทียมอยู่ที่ว่าตัวไหนมันได้รับความเสียหายบ้างแต่ว่าถ้าจะทำให้มันดีๆเนี่ยมันก็หมดหลายหมื่นนะประมาณครึ่งแสนนะครับ เราควรจะ ทำในจุดที่มันเสียตังค์น้อยๆดูก่อนว่ามันมีอาการดีขึ้นไหมเพราะว่าคันนี้เนี่ยอาการกินน้ำมันเครื่องเนี่ยมันยังไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ควันไม่ขาวนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกมีจุดที่เขาประกอบมาผิดพลาดเดี๋ยวจะให้ช่างกรรื้อออกมาให้ดูนะครับ ข้อแนะนำ สำหรับรถทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น D-max Vigo เอาดีเซลก่อนนะ D-max Vigo Navara นะครับ BT 50 อะไรเงี้ย การที่เราจะมาล้างท่อร่วม ID นะท่อร่วม ID คันนี้ไม่รู้ว่าสกปรกหรือเปล่านะยังไม่เห็น สำหรับรถใช้งานทั่วๆไปอ่ะนะทุกยี่ห้อเลยการล้างท่อร่วม ID เนี่ยก็ล้างกันสักประมาณ 200,000 กิโลนะครับ มาถอดล้างสักทีหนึ่งแล้วก็พวกแหวนรองหัวฉีดก็จัดการเปลี่ยนซะแหวนรองหัวฉีดก็เท่าที่ผมเคยแนะนำไป ถ้าเกิดเราสตาร์ทขึ้นตอนเช้าแล้วมีควันออกปลายท่อไอเสียเป็นควันขาวพอเครื่องร้อนแล้วเนี่ยหายก็คืออาการสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ว่าแหวนรองหัวฉีดเนี่ยมีปัญหาแล้วก็อาการหนึ่งที่มันมีร่วม ด้วยนะครับ ร่วมด้วยกับอาการแหวนรองหัวฉีดรั่วก็คือมีไอระบายขึ้นที่เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าไปประจวบกับไอตัวแผ่นไดอะแฟรมตรงเนี้ยแผ่นไอระบายเนี่ย มันหมดสภาพมันแข็ง มันไม่สามารถระบายไอออกท่อฝั่งนี้ได้เนี่ยมันก็จะไปออกนู่น นะครับ มีหลายๆท่านเข้าใจผิด บอกว่า ไอระบายออกตรงนี้แล้วก็มาดูไอระบายออกตรงฝาน้ำมันเครื่องตรงนี้อย่าไปดูนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันฉีดออกตรงนี้ นะมันเปิดดูไม่ได้ว่าเครื่องหลวมไม่หลวมตรงนี้นะครับอย่าไปดู อันนี้ ตรงนี้ห้ามไปดูนะ ดูไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวให้ช่างกรรื้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาบอกว่าคันนี้เขาประกอบอะไรมาผิดพลาด
A few moments later.
นี่เปิดออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดึงหัวฉีดดูซิว่าคันนี้ ที่ไอระบายมันลอดออกเยอะๆนะ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ว่า พอชักเหล็กวัดปุ๊บมันจะเป็นฝอยน้ำมันพุ่งแบบ พุ่งเยอะนะดูซิว่า หัวฉีดเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะที่ บางคันนะครับมีอาการ น้ำมันดันออกเหล็กวัด ส่วนมากนะถ้ารถมันยังไม่หลวมเนี่ย ก็คือเติมน้ำมันเครื่องเกินนะครับถ้าเติมน้ำมันเครื่องเกินไปเยอะๆมันอาจจะมีการดันออกมานะครับต้องตรวจเช็คดีๆอย่าไปมุ่งประเด็นว่าเครื่องหลวมซะทุกคันนะครับลองเช็คดูก่อนว่าแหวนรองหัวฉีดเป็นไงแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยเราใส่มาเกินหรือเปล่าอย่างคันเนี้ยรุ่นเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ7ลิตรเราไปเติม8ลิตร9ลิตรอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะน้ำมันมันเกินขึ้นมามันก็มีโอกาสที่จะดันออกนะครับ ไหนช่างกรมาขอดูหัวฉีดหน่อยดิสภาพเป็นยังไง มาวางลง อันไหนสูบหนึ่ง นี่นะ เริ่มมาแล้วนะครับเห็นไหมเขม่าเริ่มจะแข็งเกาะแล้ว ลองแกะแหวนหัวฉีดออกมาดูสิ แกะให้หน่อย มันก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ว่ากำลังอัดเนี่ยมันลอดขึ้นมาเริ่มจะลอดแล้วนะครับ ถ้าสภาพหนักกว่านี้ก็คือจะเป็นเขม่าแข็งๆขึ้นมานะ มาขอดูแหวนหน่อยสิเป็นไงบ้างสภาพ เละไหม นี่ เห็นไหมเนี่ย เป็นเขม่าแข็งๆเกาะแล้วก็ลองเช็ดตรงกลางแหวนดิช่างกร เช็ดให้ขอดูรูหน่อย นี่เอาแหวนใหม่มาเปรียบเทียบหน่อย นี่แหวนเก่า ยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะแต่เขม่าเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับแหวนใหม่ดูนะคันนี้เห็นว่าเคยไปเปลี่ยนมาแต่ว่านานแล้วนะครับ เอาวางดิวางกับมือเนี่ย ก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะ มันจะใหญ่กว่ากันนิดนึงเนี่ยสังเกตดูรูในนะครับ เนี่ย แล้วก็ในจุดที่บอกว่าผิดปกติเอาช่างกร มาขอดูหน่อย มีใครเห็นแล้วบ้าง มีใครเห็นแล้ว บอกหน่อย นี่นะ ซีล นะครับ ซีลหัวฉีดตีมากับข้าง ดู ช่างกรแกะดิ ซีลหัวฉีดเขาใส่มากับด้านนะใส่ หัวท้ายแบบใส่แบบ กับทางอะเอาหัวลงนะครับ นี่ ซีลหัวฉีดปกติมันจะต้องอยู่อย่างนี้ช่างกร เอาพลิก มันจะต้องอยู่อย่างนี้นี่นะ ต้องอยู่ลายนี้ ลักษณะนี้ เอาด้านเรียบเนี่ยขึ้นเขาไปเอาด้านนี้ขึ้นเห็นไหมเนี่ย แต่ก็ไม่รั่วนะ ยังไม่รั่วนะครับ การใส่ที่ถูกต้องต้องเอาฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้มาอย่างนี้นี่นะเห็นไหมเขาใส่ผิดเขาใส่เอาฝั่งข้างล่างนะขึ้นมานะครับ นี่ไม่รู้ว่ามีใครตาดีหรือเปล่านะ มันต้องใส่ลายอย่างนี้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไปใส่เอาข้างล่างขึ้นมาผิด ในส่วนของ แหวนรองหัวฉีดนะครับแนะนำให้เปลี่ยน ยางรองสกรูฝาวาล์วด้วยนะ เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวกแผ่นไอระบายเนี่ยพวกเนี้ย จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวสปริงด้วยนี่นะ สปริง แท้มีขายนะครับ ของ 4JJ 4JK ใช้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็จะมีอะไหล่พวกชุด ยางต่างๆซีลต่างๆเนี่ยในชุดของเขานะครับอันนี้ผมเอามาจัดชุดเอง ถ้าไปซื้อที่ศูนย์เขาไม่มีจัดชุดอย่างนี้ให้อันนี้ผมจัดของผมเองนะครับเอาไว้ service รถลูกค้าทุกๆคันที่เข้ามาทำแหวนรองหัวฉีดล้างท่อไอดีนะครับแก้พวกไอระบายเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไปถึง ฟิตเครื่องนะเพราะว่า หลายๆคันนะทั้ง D-max เอย Navara เอย Vigo เอยนะครับมีไอระบายมาแก้ชุดนี้แล้วประมาณสัก 90% จบนะครับ เพราะว่ามันยังไม่หลวมแต่ว่า ชิ้นส่วนอะไรเนี่ยมันเกิดความบกพร่องนะพวกแผ่นไดอะแฟรมตัวนี้แข็งแล้วก็แหวนรองหัวฉีดมันทะลุมันแหว่งนะทำให้แรงอัดกำลังอัดมันลอดขึ้นมาได้นะครับ ก็ เปลี่ยนแล้วก็หายนะส่วนมากก็จะหายนะครับ ลดลงไอระบายลดลงเยอะ นี่ เปลี่ยน ซีลฝาวาล์วด้วยยางฝาวาล์วตัวนี้ก็เปลี่ยนทิ้งนะครับแล้วก็ เห็นไหม ตัวนี้เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนออกให้หมดนะครับ จะได้ไม่รั่ว แล้วก็ ทำการปรับตั้งวาล์วนะเดี๋ยวเอาพัดลมมาเปิดไว้ ให้มันเย็นๆแล้วก็ปรับตั้งวาล์ว การปรับตั้งวาล์วก็ ระยะ ประมาณสักแสนโลนะสักแสนโลมาเปิดตั้งสักทีหนึ่งก็ได้นะครับสเปคของวาล์วรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 0.15 มิลลิเมตรทั้งไอดีไอเสีย ตั้งในขณะที่เครื่องยนต์เนี่ยมันเย็นนะให้มันเย็นสนิทก่อน นี่ก็น่าจะใกล้ตั้งได้แล้วแหละนะครับ
A few minutes later.
นี่นะ เมื่อวานเนี่ยพอดึงเหล็กวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาเนี่ยมีทั้งละอองน้ำมันนะครับแล้วก็ เป็นไอระบายขึ้นน้ำมันเนี่ยดันออกมาเต็มนี้เลยนะเดี๋ยวนี้ดูอันนี้เครื่องร้อนแล้ว นี่นะ มันก็ลดลงอ่ะ เนี่ย ในกล้องน่าจะเห็นชัดอยู่มั้ง ถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ยก่อนทำเนี่ยนะ ลองสตาร์ทเครื่องให้ร้อนแล้วก็ ดึงเหล็กวัดเนี่ย น้ำมันเครื่องจะดันออกมาเลยนะครับดันออกมาเป็นฝอย แต่ว่าอันนี้จะมีแต่ไอขึ้นมาบางๆก็อายุ 500,000 กว่าโลแล้วอ่ะมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมแต่สังเกตว่าไม่มี แบบเป็นเม็ดน้ำมันเครื่องเป็นน้ำอ่ะนะน้ำเป็นหยดไม่มีดันออกมาเลยนะครับ ก็คือทำตามรายการที่บอกนะครับ สำหรับที่ คันไหน มีปัญหากังวลเรื่องไอระบายนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจฟิตเครื่องก็ทำท่อนบนซะก่อนทำพวกแหวนรองหัวฉีดทำ แผ่นไดอะแฟรมซะก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีล ลองทำดูก่อนก่อนที่จะไปลงทุนทำอันใหญ่ถ้าเกิดว่า มันไม่มีอาการกินน้ำมันเครื่องอย่างหนักหน่วงร่วมด้วยเนี่ย ค่อนข้างจะจบแค่ท่อนบนตรงนี้นะครับ การกินน้ำมันเครื่องเนี่ย10,000 โลเราใช้เบอร์ 10W30 ลองดูว่ามันหายไปถึง4ลิตรไหมถ้า10,000 โลหายประมาณสัก4ลิตรเนี่ยโอเค ก็มาดูว่าถ้าเกิดว่าไม่มีรั่วไม่มีซึมเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามันเครื่องหลวมนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมันกินน้ำมันเครื่องน้อยมากนะกินน้ำมันเครื่องอยู่ที่ประมาณสัก2ลิตร อายุการใช้งานมา 500,000 กว่าโลแล้วนะครับ แล้วก็ ที่มาหาผมเนี่ยก็คือมีฝอยน้ำมัน มีเป็นแบบละอองขึ้นมาสาดขึ้นมาเลยดันตามเหล็กวัดขึ้นมาแล้วก็มี ไอออกเหล็กวัดเยอะนะครับ ก็ไปที่ไหนมาเขาก็บอกว่าให้ฟิตเครื่องทั้งนั้นแต่ว่าผมแนะนำให้ลองทำตรงนี้ดูก่อนนะครับเพราะว่ารถมันได้อายุแล้วนะ ก็ ผลนะครับ ก็คือมันน้อยลงนะเสียดายไม่ได้ถ่ายตอนก่อนทำไว้ให้ดูนะครับพอดีเมื่อวานลูกค้ามาจนค่ำแล้วนะ วันนี้ก็ทำทั้งวันนะ เปลี่ยนพวกซีลพวกยางฝาวาล์วแล้วก็แหวนรองหัวฉีดแล้วก็แผ่นไดอะแฟรมแค่นั้นเองนะครับลองทำดูก่อนก่อนที่จะไปลงทุนก้อนใหญ่ที่จะโอเวอร์ฮอนนะถ้าไม่หายค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ